พอใกล้เลือกตั้งทีไรนะครับ โอ้โห สารพัดคำสัญญามาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่านโยบายไหนมันดีจริง อันไหนเป็นแค่ลมปาก วันนี้แหละครับ เราจะมาหาเครื่องมือที่ว่านี้กัน นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย ท่ามกลางข้อมูลข่าวสารที่ถาโถมเข้ามาทุกวัน เราจะกรองนโยบายที่มันทำได้จริง มีเนื้อหาสาระออกจากคำพูดสวยๆที่อาจจะทำไม่ได้จริงได้อย่างไร และนี่คือภาพรวมที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ เอ๊ะ ทำไมต้องมีกรอบด้วย จากนั้นเราจะไปดูแกนหลัก ห้า มิติ เครื่องมือที่ใช้ประเมิน ไปจนถึงข้อสรุปที่จะช่วยให้เรามองทะลุคำสัญญาต่างๆ ได้ดีขึ้นครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย ทำไมเราต้องมีกรอบด้วย คือลองนึกภาพตามง่าย ๆนะครับ มันก็เหมือนกับเรามีไม้บรรทัดอันหนึ่งนั่นแหละครับ แทนที่จะใช้สายตากะกะเอา แบบนี้มันอาจจะพลาดได้ใช่ไหมครับ เราก็เอาไม้บรรทัดเนี่ยมาเป็นมาตรฐานที่ชัดเจนเลย เอาไว้วัด เอาไว้เทียบ นโยบายต่างๆ มันจะได้เห็นกันไปเลยว่าอะไรเป็นอะไร ที่สำคัญเลยนะครับ นโยบายที่มันโดนใจจริง ๆ เนี่ย มันต้องลึกซึ้งกว่าแค่สโลแกนเท่ๆ โดยเฉพาะกับการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ใกล้เข้ามาทุกที เนื้อหานี่ต้องจับต้องได้เลยนะครับ ต้องทำได้จริงในสถานการณ์ปัจจุบัน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ต้องมองไกลไปถึงผลกระทบในระยะยาวด้วยครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วเราจะผ่าหรือว่าแยกส่วนนโยบายออกมาดูข้างในได้ยังไง นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของกรอบการทำงาน ห้า มิติ ที่เรากำลังจะเจาะลึกกัน กรอบการทำงานนี้มันเหมือนจิ๊กซอว์ห้าชิ้นครับที่เกี่ยวข้องกันหมดเลย พอมันมาประกอบกันปุ๊บ เราจะได้ภาพใหญ่ที่สมบูรณ์ เอาไว้วิเคราะห์นโยบายได้รอบด้านเลย งั้นเรามาค่อยๆ ดูรายละเอียดของแต่ละชิ้นกันดีกว่าครับ เริ่มกันที่ชิ้นแรกเลย มิติเศรษฐกิจครับ ตรงนี้เราไม่ได้ดูแค่ว่าใครจะได้เงินเท่าไหร่ แต่เราจะมองไปถึงความยั่งยืนด้วย อย่างเช่นนโยบายสนับสนุนสตาร์ทอัพแบบมันสร้างงานที่มีคุณภาพในระยะยาวได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือนโยบายปรับโครงสร้างภาษีเนี่ยมันช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้จริงแค่ไหน ต่อมาคือมิติสังคมครับ อันนี้ก็คือการดูว่านโยบายนั้นๆ เนี่ยมันช่วยให้สังคมเราเท่าเทียมขึ้นไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ โอกาสทางการศึกษาที่ต้องมีคุณภาพสำหรับทุกคน หรือการสร้างระบบสวัสดิการที่มันแข็งแรงพอที่จะโอบอุ้มคนที่เปราะบางที่สุดในสังคมไว้ได้ มาถึงมิติสิ่งแวดล้อมกันบ้าง สิ่งที่ต้องมองหาก็คือ นโยบายที่มันลงมือทำจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ประกาศเป้าหมายสวยๆหรูๆ แต่ต้องมีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน มีตัวชี้วัดที่จับต้องได้ อย่างเช่น จะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลงกี่เปอร์เซ็นต์ ภายในกี่ปี และที่สำคัญคือ จะทำด้วยวิธีไหน ส่วนในด้านเทคโนโลยีเนี่ยนโยบายที่ดีเนี่ยต้องมองให้รอบด้านเลยนะครับ คือต้องทั้งส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างความปลอดภัยทางไซเบอร์ให้แข็งแรงด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องทำให้ทุกคนเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ใช่กระจุกตัวอยู่แค่ในเมืองใหญ่ ๆ เท่านั้น และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยก็คือ มิติการเมืองครับ นโยบายที่ดีต้องส่งเสริมความโปร่งใส ต้องตรวจสอบได้ ต้องเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วม แล้วก็ต้องมุ่งไปสู่การกระจายอำนาจ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างให้ได้ค่ะ เอาละครับ พอเรามีกรอบ ห้า มิติเป็นเหมือนแว่นตาแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูคู่มือการใช้งานแว่นตานี้กันบ้างดีกว่า ว่ามันมีขั้นตอนในการวิเคราะห์อย่างไร นี่แหละครับ กระบวนการ หก ขั้นตอนนี้ มันจะช่วยให้เรามองนโยบายได้อย่างเป็นระบบและรอบด้านมากขึ้น ตั้งแต่การระบุปัญหาให้ถูกจุดเลยนะ ไปจนถึงการประเมินผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งกระบวนการแบบนี้จะช่วยให้เราตัดสินใจโดยใช้อคติน้อยลง แต่ใช้ข้อมูลมากขึ้น เกณฑ์สี่ข้อนี้ลองนึกภาพว่ามันคือเลนส์พิเศษที่เราใช้ส่องดูนโยบายอีกทีครับ เพื่อเช็คให้ชัวร์ว่านโยบายนั้นๆ เนี่ยมันออกมาดีจริงหรือเปล่า โปร่งใสไหมทำได้จริงไหม และมันตอบโจทย์จริง ๆ หรือเปล่า ทีนี้เรามาดูอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ นั่นก็คือการแยกระหว่างนโยบายที่เหมือนกับการผ่าตัดใหญ่ เพื่อแก้ที่ต้นตอของปัญหาจริง ๆ กับนโยบายที่เหมือนการติดพลาสเตอร์ เพื่อบรรเทาอาการเฉพาะหน้าไปก่อน ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือนโยบายเชิงโครงสร้างเนี่ยมันเหมือนการแก้ที่ต้นเหตุจริง ๆ ใช่ไหมครับ แต่มันช้า ส่วนนโยบายเชิงปฏิบัติการเนี่ยมันให้ผลเร็วทันใจเลย ดังนั้นรัฐบาลที่เก่งจริง ๆ เนี่ยก็ต้องรู้จัก balance ต้องใช้ทั้งสองอย่างควบคู่กันไปให้เป็นครับ ถึงจะ work และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ มาลองทบทวนเครื่องมือทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้กันมาในวันนี้กันสักหน่อย และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับ การจะเลือกนโยบายที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่การตัดสินจากความรู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบอีกต่อไป แต่คือการใช้กรอบการทำงานที่เป็นระบบเข้ามาช่วยตรวจสอบ เพื่อให้เราแน่ใจได้ว่านโยบายนั้นเอ่อมันทำได้จริง และมันจะยั่งยืน สุดท้ายนี้คำถามสำคัญก็กลับมาที่เราทุกคนแล้วล่ะครับ ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ย เราจะลองนำเกณฑ์เหล่านี้ไปใช้ในการตัดสินใจเพื่อเลือกอนาคตที่เราอยากเห็นจริง ๆ กันได้อย่างไร